สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะพบกับแม่อ้อนอีกแล้วนะคะพร้อมกับบรรยากาศข้างหลังนะคะก็คือ รถขายอาหารไทยนะคะหน้าบ้านตัวเองนะคะนี่หน้าบ้านตัวเองหน้าบ้านสามีนะคะ แล้วก็พบกับ อ้อนในวันนี้นะคะก็นะ เพื่อนๆเหนื่อยใจนะคะไม่ใช่ว่าเป็นมาดามแล้วจะสบายทุกคนนะคะเพื่อนๆอ้อนก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ยังไม่สบายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชีวิตเราอ่ะมันหกเหมาจากเมืองไทยใช่ไหม เราก็ เหมือนคล้ายๆกับเปลี่ยนชีวิตอ่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจแล้วเราก็ต้องไปให้สุดใช่ไหมคะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะคลิปนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะไม่ว่าใครจะอยู่ในสถานการณ์ไหนยังไงอะไรยังไงก็ตามและก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะคะไม่ใช่เฉพาะ ครอบครัวที่เมืองไทยนะคะหรือว่าครอบครัวที่ได้สามีมาอยู่เมืองนอกนะคะอะไรยังไงก็ตามนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะหลังจากนะคะวิกฤตโคโรนาระบาดนะคะเพื่อนๆบางครอบครัวก็เจอวิกฤตกันไปแล้วนะคะก็คือ อาจจะตกงานมั่งนั่นนู่นนี่เงินใช้สอยไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรการหมุนเวียนใช้เงินต่างๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ขอไม่ดราม่านะคะนี่พูดถึงมาดามชีวิตธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะพูดคลิปนี้ก็จะพูดถึงชีวิตของอ้อนเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะคะเพื่อนๆก็อ้อนก็จะเอาวิกฤตครั้งนี้นะคะมาเป็นบทเรียนนะคะแล้วก็เอามาคล้ายๆกับ เผยแผ่ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าชีวิตมาดาม นะคะไม่ได้สวยหรูทุกคนนะคะเพื่อนๆ เรามาต่อกันนะคะว่าชีวิตทุกคนมีขึ้นมีลงเพื่อนๆ <laughs> นะคะจากคลิปที่แล้วนะคะก็ยังเปรยๆอยู่เลยว่าปลงกับชีวิตนะคะวันนี้ปลงขึ้นมายิ่งกว่าเดิมอีกค่ะเพื่อนๆนะคะสามีนะคะโทรศัพท์มารายงานนะคะที่หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าไม่รู้จะเศร้าไปทำไมนะคะก็นะสามีโทรมารายงานนะคะว่าบอสนะคะ telephone call ประชุมกันอะไรนั่นนู่นนี่นะคะแล้วเขาก็พูดถึงเรื่อง ว่าเหมือนรายรับรายจ่ายอะไรนั่นนู่นนี่นะคะเสร็จแล้วเขาก็ bestäm นะคะก็คือตัดสินใจและพูดในวงที่ประชุมนั้นนะคะว่า ให้สามีเราออกจากงานตังนะคะเพื่อนก็พอเสร็จจากนั้นวันนั้นอ้อนมีเรื่องอะไรไม่รู้ก็เลยโทรไปหาผัวเฉยๆนะคะแล้วก็ผัวก็ทำเสียงเศร้าๆเหมือนแบบแอบร้องไห้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็เลยว่าอ้าวเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า ก็เจ้านายเพิ่งจะบอกว่าจะให้ออกจากงานนะอะไรอย่างเงี้ยเสียใจ mår inte bra นะคะไม่สบายใจนะคะ โอ้เพื่อนๆนั่งตรงนี้มันเสียงดังเพราะว่าอยู่ริมถนนใหญ่นะคะเพื่อน แล้วก็ร้านอ้อนนะคะ จะเปิดในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้มีเวลาคุยเมาส์มอยได้ก็เลย แวะมาคุยเล่นกับเพื่อนๆนะคะ โอเคนะมาต่อกันนะคะว่า ก็สามีบอกว่า mår inte bra นะคะ แล้วก็ แบบว่าป่วงเล็กๆน้อยๆกับเราอะไรเงี้ยเราก็เออเหรอ นะคะ ตอนแรกวันที่ได้ข่าวนั้นก็ช็อกนะคะ แต่ว่าอ้อนเตรียมใจไว้นานแล้วเพราะว่าคนเรามันมีขึ้นมีลงนะคะ แล้วก็ปลอบใจสามีไปมั่งนะคะ แต่ว่าสามีก็ยังแบบรับไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาแอบ ชอบที่ทำงานนี้นะคะ แล้วก็รักเจ้านายอะไรนั่นนู่นนี่ แต่ว่าโอเคพูดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดชื่อบริษัทไม่ได้พูดอะไรนะ อย่าเอามาฟ้องนะ <laughs> ก็คือว่าบริษัทนี้เขาถูกขายให้คนอื่นไปนะคะ มันก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นการ คาบเกี่ยวนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ผูกพันกับ chef ใหม่นะคะ เพราะเพิ่งเริ่มงานกันไม่กี่เดือนนะคะ แล้วก็ แต่ chef เก่าผู้ร่วมงานเก่าก็ยังอยู่ทำงานด้วยกันตามสัญญาที่ว่าพวกเราจะเติบโตไปด้วยกันอะไรประมาณพวกนี้แล้วอยู่ดีเขาก็มาบอกว่าให้สามีอ้อนออกจากงาน เขาก็เลยอ๋อ down sad นะคะ ไม่ค่อยสบายใจแล้วก็เขาอายุ50ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่า ทำไมต้องมาได้ตกงานตอนนี้วะอะไรเงี้ยถึงแม้ว่างานจะหนักบ่นมาทุกวันนะเพื่อนๆก็ <sighs> ยังรู้สึกไม่สบายใจเท่ากับคล้ายๆกับโดนไล่ออก <laughs> เพื่อนๆนะคะ แล้วอ้อนก็เลยแบบตอนแรกอ้อนก็ช็อกนิดนึง แต่ว่าคือเข้าใจนะว่าทุกคนต้องเข้าใจในสถานการณ์ว่าเราต้องตั้งสตินะคะ แล้วก็ปลอบประโลมกันอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันสถานการณ์ดีขึ้นไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเขาล้มขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เครียดเกินไปเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้อะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่สบายไปแล้วไง แล้วก็เขาเป็นโรคหัวใจอะไรโน่นนี่ด้วยอันก็คำนึงไปด้วยถึงหลายอย่างหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคนเราอะแค่ตกงานมันไม่เป็นไรไงก็หางานใหม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีถึงขั้น แบบว่าเป็นสโตรกนั่นนู่นนี่พิการมานี่เรื่องใหญ่เพื่อนเพราะว่าโอเคนะถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่เราสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะรักกันตลอดไปจนกว่า น่าจะจนกว่าจะตายจากกันพูดงี้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นเงี้ยเพื่อนๆเราก็เป็นมาดามคนนึงนะเราก็ต้องฟันฝ่าไปไม่ใช่ว่าถ้า ผัวเกิดอะไรขึ้นมาเราทิ้งเขานี่เราจะกลายเป็นคนไม่ดีไงเพื่อนๆไม่ว่าเราจะเข้ากันได้หรือไม่ได้อะไรแต่ว่าไม่ได้โทษคนที่เขาเลิกกันนะบางทีมันอาจจะมากเกิน limit ของความพอดีไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตครอบครัวอ้อนมันโอเคใช้ได้สบายนะบางทีทะเลาะกันมั่งอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็จูนหากันได้ชีวิตไม่ได้ happy 100% perfect นะเพื่อนๆแต่ว่าทุกครั้งเวลาเรามีปัญหาเราก็จะพูดคุยกันและปรับความเข้าใจกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย ผัวอ้อนไม่ได้เป็นคนรวยนะคะอ้อนก็ไม่ได้เป็นคนรวยนะคะเราเป็นคนที่มาจากพื้นฐาน ปานกลางเหมือนกันนะคะเราก็พยายามที่จะพูดจา เข้าใจกันแล้วก็ ตุติตุ้มติ้มไปด้วยกันเพื่อนๆแต่วันนี้ก็มาถึงวันที่ผัวอ้อน sad มากนะคะก็ปลอบใจเขาไปตามเรื่องตามราวแล้วก็พยายามตั้งสตินะคะแล้วก็พูดกับเขาว่าหนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครตกงานให้ดูคลิปนี้ไว้นะคะตั้งสตินะคะอย่าดาวอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีนะคะอย่าเสียใจมากจนเกินไปนะคะมีอย่างหนึ่งที่ผัวอ้อนขาดก็คือเขาแบบเสียใจมากไปหน่อยนะคะจนต้องเป็นอ้อนที่ต้องตั้งสตินะคะแล้วก็พยายามพูดกับครอบครัวว่าไม่เป็นไรนะเราต้องอยู่ให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนั่นนี่นะคะแล้วก็ คือในบางสถานการณ์เราต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเกิดมันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆเราก็ต้องช่วยกันนะเพื่อนๆนะคะ <laughs> โอเคนะหนึ่งคือตั้งสติห้ามทำอะไรที่ไม่ดีห้ามคิดมากเกินไปเดี๋ยวจะป่วยนะคะสองก็คือพยายามหางานใหม่นะคะก็บอกผัวไปแล้วนะคะให้ไป search ดูนะคะมีอาชีพไหนที่ใกล้เคียงกับที่เราอยากทำหรือว่าสุดท้ายสุดอาชีพอะไรก็ได้อ้อนยังแนะนำให้ผัวไปเป็น hemtjänst เลยนะคะแต่ผัวบอกว่า ไม่ชอบไม่อยากทำขอเลือกไอ้ที่เขาทำได้และชอบก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรก็รู้ไงคือใจเย็นๆนะคะ3ที่สวีเดนนะคะไม่แน่ใจที่ไทยหรือที่บริษัทอื่นอะไรจะเป็นยังไงแต่ว่าที่นี่เขาจะมี facket นะคะเป็นการจ่ายเงินคล้ายๆกับเงินทุกเดือนที่เป็นแบบเงินกองทุนอะไรนั่นนู่นนี่ที่แบบ เหมือนเงินออมไว้อะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาจริงๆนะคะเขาก็จะช่วยออกเหมือนเป็นแบบชดเชยค่า ที่เราตกงานให้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ 100% นะได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไม่แน่ใจ 70-80% เนี่ยนะมั้งนะคะเขาจะมีการชดเชยให้นะคะอันนี้เป็นสำรองไว้สุดท้ายเลยหมายถึงว่าในกรณีที่ว่า mår inte bra ไม่สบายใจงานก็หาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะออกให้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ตั้งสติได้มีงานใหม่ปุ๊บก็ไม่เป็นไรไงชีวิตก็ปรับจูนเข้ามาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะ ก็หางานใหม่กันต่อไปนะคะแล้วก็ ข้ออะไรเราก็ไม่รู้ข้อ4มั้งเนาะก็คือประหยัดอดออมทั้งครอบครัวนะคะคือเราก็ตั้งใจคุยกันไว้แล้วว่า งดซื้อแบรนด์เนมช่วงนี้ <laughs> ยังหัวเราะได้อยู่ใช่ไหมอย่ามาดราม่านะนี่ชีวิตเขานะคะโอเคนะชีวิตเรานะคะไม่อย่าไปเกี่ยวกับใครนะคะแล้วก็ไม่ฟังเสียงใครด้วยนะคะงดซื้อแบรนด์เนมนะคะ1 2ก็คือขายแบรนด์เนม ที่ มีราคาสูงๆที่มันจะพอพยุงครอบครัวได้ก็ขายไปขายไปนะคะมันเป็นแบบเปลือกนอกเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิตเรามากที่สุดนะคะมันเป็น แค่อะไรที่แบบว่าเราเอามาเติมเต็มในชีวิตเท่านั้นนะคะก็คือถ้ามันไม่จำเป็นก็ขายมันไปค่ะขายในราคาที่อยากจะขายก็ขายอะไรเงี้ยนะไม่สนใจใครอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวมีเรื่องเล่าให้